สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรักนะ ล่าสุดครับล่าสุดนะฮะ พี่บ่าวเทโซ่ก็
มองไม่มาเลย
ขึ้นมาแล้วนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าอันนี้มันได้กี่ตัว และก็จะไปอันต่อไปนะพี่น้อง นังห่วงยางของใครนะ
เฮียฟอร์มนั่งยางมาเลยวะ
โอ้อุตส่าห์นั่งยางพี่น้องเอ้ย
นั่งยางต้องได้ปลา
อืม
ยังไม่ได้ปลา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ตัวนี้ไม่ได้มันใจตัวลัง
อืม
จีจี้เข้ามาจี
ตลอดจีจี้นี่ งานไหนงานนั้น
ใส่ข้ามเลยนะ
ไหนโชว์หน่อย
อยู่ปะ เดี๋ยว <laughs> โอ้ไม่ผ่านเลยสิ นี่เห็นไหม
โอ้โห
ลุกลุกเอา
กี่ตัวกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
เออ
พอได้กินกับอ่าอันนี้อยู่เนาะ
เออพอได้เกเช้าอยู่
ถ้าเอานี่ก็
ปลาไม่น้ำมัน ใส่กระบวนในได้มัน
แต่รสชาตินี่มันดีนะ ผมปิ้งกินวันนั้นโอ้โห
ดี
ใช้ได้เลยรสชาติอร่อย
เออปลาธรรมชาติไง
เออ ปลาธรรมชาติมัน
อ่า
รสชาติดีมากเลย
มันไม่ได้กิน
นะ แล้วมันสดด้วยประเด็น
อืมนะ
อืม
ตัวนี้ไม่ได้มั่นใจตัวล่างเนี่ยใส่เล่นเฉย
ฮะ เฮ้ย อะไรนะ
ไหน เดี๋ยว
ใส่เล่นบ่
เออ
ผมว่าอันล่างเลยเลยได้กว่า
ไม่ได้เที่ยวนี่เห็นแล้ว
นะบอกโอ้ ตูดหลุด
เดี๋ยวไหม
อืม มีร่องตูดด้วยนะ เอฟ ซี
นี่โชว์เขียว นี่ก็มีปลาเห็นแล้วนี่ปลาเนี่ย มีมีปลาเลยเลย
เสียงอะไรตอกแตกตอกแตกอยู่ตรงนี้
เห็นหน้าใสกิ้งเลย
น้ำมันใสปิ้งเหรอ <coughs> ไม่แน่เด้ตรงนี้นะ อาจจะเป็น ที่หมานก็ได้
ตัวนี้ได้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่ามันจะได้พอห้าตัวไหมเนี่ยมึงนี่นี่
ผมไม่น่าไม่ไม่สู้ผมว่าเนี่ย
ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
เออ
โอ้ ตรงนี้พี่บาเตโซบอกว่าไม่ได้สักตัว
ใส่เล่นเฉย
ใส่เล่นเฉยๆโอ้แจ๋ว
ใส่
เรามารอลุ้นกันนะพี่น้อง
อันนี้มันมันโล่งทำไมที่ว่าไม่ได้มันโล่งไงมันไม่ มันมีหญ้านะมันรกนะ
อืม
มันรกมันเจเลยสรก ที่พาไปไล่ไหนไล่เลยเหรอ
ไล่เอาเนาะ
เออไล่ไม่ได้อยู่
ถ้าไปไล่ผมว่ามันน่าจะมันกว่า
เออนี่มันมันจบมันพลิกเอง
ไล่เอา
เออไล่ปิดปิดปากห้วยเลยก็ไล่ตรงตรงนั้นน้ำมันน้อยอ่ะ
ไล่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะ
เออ
เรา
กันกันก็
อ่า อ่าดักหน้าดักหลัง
เออ
จบ
ไล่ห้วยมันแคบไงมันไม่กว้างไงเออนี่มันอยู่เลยนี่
อืม ได้สลามอีกด้วย โอ้แจ๋ว
เออสองสี่
นี่นะ เอฟ ซี เหมือนจะหมานจริงๆด้วยนะ ได้สลาม
อ่าไม่คืออะไร
ไม่คือบ่
อืมพา เอฟ ซี ชมชมบรรยากาศบรรยากาศทุกวัน
โอ้ย ตายแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะ พามาชมบรรยากาศ
บรรยากาศทุกวัน
ค่อยย่างเบิ้งซื่อๆก็ได้บรรยากาศนะ
มาต้องมีริมน้ำด้วย
มันต้องมีเล่นน้ำด้วยเนาะ
อ่า
อืม เอาโอ้ ต้นตะขบแถวนี้เยอะเนาะ น่าจะขุด
มีกบมันกบร้องนี่มีกบร้องวะโอ้ตดยางดังตุ๊บเลย
โอ้ตดแล้วเมื่อกี้นี่
เออปึ้งเลย
โอ้ ปึ้งเลย
ปึ้งเลย
ไม่มีปลาเลย
ไม่มีเลยเชื่อเถอะ
ปืนในปัญหาคือความไม่มีเสียเนาะ
เออ
ไม่มีเหมือนกัน ใส่ตรงไหนก็ไม่มี เหมือนปลามันฉลาดหรือเปล่านี่
เออ
ปลามันน่าจะฉลาดนะ มันน่าจะรู้ว่าอันนี้คือมอง
เออ
ตะข่าย
ยัง
ไม่
แต่ที่ลา
ยังเขาใส่บ่อยไงเขาใส่
ก็ตัวเดือลังล่ะ
ใบยางจุดุเลยเหรอ
เออ
ไปเดือลังอ่ะจ้างเฮิมอ่ะ
ล่าสุดใน เอฟ ซี ปลามันเริ่มฉลาดขึ้นมาแล้วไม่โดนเลย
แต่ปลามีปลา
แต่ว่าปลานี่มีอยู่เนาะ
มี
มีไหมปลา
มี
ปลามี
มันมีแต่มันมันหลายไซส์นะไซส์ไหนไม่รู้
แต่ แต่ไม่ได้
มันดูไซส์ด่างหรือเปล่า
อืม
เล็กกว่าใหญ่กว่ากันเองไม่เล็กกว่าแหละ
เออตายแล้ว เอฟ ซี นี่เพิ่นก็มาทำระบบโซลาร์เซลล์ของเพิ่นโอ้ดอกตัวไหนเลยตัวไหนดอกจนเรียดชอตัวเลย
โอ้ให้มีเดอะให้เป๊ะนะโอ้กำลังทำงานอยู่วู้วู้
กำลังทำงานแต่ดูมันโจรไปเนาะ
เหมือนโอ้ยหวาน
เออกำลังมุนก็ไว้เอิ้นล่าสุดครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะมองได้พันขาตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใส่ปูด้วย
โอ้ย
ไม่ได้ร้องได้
พันขาตัวเองในคอยต้องลงไปงมไหมเนี่ย
นะ
ต้องสละเกือบบูดด้วยเนาะ
เป็นบุญเห็นแล้ว
พี่น้องเอ้ย อันนี้ไม่มีเลยเนาะ ไม่ได้สักตัวเลย
เลย
โอ้
ทำบาปไม่ลงแล้ว
ได้กินแห้วพี่น้อง นี่นะ เพิ่นก็มีพญานาคอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เอฟ ซี ดูดน้ำใส่นาข้าวนะฮะ นี่
เอออายุที่สิบกี่วะ
แต่ว่ามันไม่ได้เลยเนาะ โอ้โห ตายแล้ว เอฟ ซี ผมกะว่าจะกินแบบนิ่มๆ สักสิบยี่สิบตัว
เออ เดี๋ยวปลาเดียวกินเออ
เออ ที่บ่าวไทโซ่เอาไปเอาไปเลยนะ มองนะ
เออ
เอาไปซักแล้วก็เก็บ
เออ
<laughs> เอาไปซักแล้วก็เก็บมันไว้เลยนะ
เออ
ทุ่งเด้อไปเก็บแล้วทุ่งเด้อ
เพราะว่าไม่ต้องไปใส่มันอีกแล้วล่ะ เราไป
ทุ่งไอ้โค
ทำบ้านดีกว่า
ทุ่งอ้วกเราเด้อเอาไงให้ตักเก
หากินไม่ขึ้นเลย
โหโจเดอะดอก
อ๋ออันไปเสื้อก็ได้นะปลุกเราตรงนี้ด้วยอันต้นอันนี้หรอ
ฮะ
เลือดโคตะรนโอเค กูไปเด้ออันนี้แล้วทำไมเราเจอเด้อ
นี่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะก็
ไอ้ไม้มันติดดีนัก
มันไม่มีปลาสักตัวเลยเหรอ อันเดียวก็ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
โอ้ตายแล้ว แม้แต่ตัวเดียวนั่นไงปลา นั่นน่ะ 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 เมื่อกี้นี่
อ๋อ
ปลาบอลน่ะ
คืนมันพระคืนนี้
โอ้ตายแล้ว
พระคืนมันพระ
มันพระทำบาปไม่ลงนะเรา
เออโอ้
ไม่ได้ปลาสักตัวเลย
รู้แล้วไม่ได้พอเลย
ไม่ได้เพราะวันพระ
เออ
นะโอเคทั้งนั้น ปลาเมื่อคืนสู่ปลาก็ไม่ได้
ไม่ได้เอาพระ
<laughs> วันพระ ก็เลยเงือดไหลสู่ป่าเป็นห้วยบ่ได้ป่าพระโต
เออ
อย่าว่าแต่ใส่มองเนาะขนาดสูบเอาก็ยังไม่ได้เลย มันเป็นวันพระเนาะ
เออ
แสดงว่าเราทำไม่เหมาะกับการทำบาป
ไม่ได้ทำ ห้าม
วันพระนะพี่น้อง
ดูแล้ว
รู้แล้วสาเหตุที่ไม่ได้ปลา นะครับ เผยนะฮะมันไม่ได้สักตัวจริงๆเหรอ
จริง
ปลา กุ้งหอยอะไรก็ไม่ติดเลยบ่
กินเลย
ไม่เจ้าโว้ย จบจบจบ ตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ได้เลยเนาะ
เออ
ไม่มีสักตัวเลย เอฟ ซี ผมเงือดไหล เอ้าโอเคสรุปไม่ได้สักตัว นะครับฝากไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ